ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของเครือกล้วยหอมทองที่ทำการปลูกไว้นะครับ โดยประเด็นวันนี้เลยก็คือจะพามาดูในเรื่องของการที่จะทำการห่อนะครับ ว่าช่วงเวลาหรือว่าลักษณะผลกล้วยประมาณไหน เราถึงจะทำการห่อได้นะครับนี่ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างในส่วนของเครือนี้กันเลยนะครับ เครือนี้นะครับมาดูเครือด้านบนนะครับ จากด้านล่างลงมานะครับ จะเห็นว่าเครือด้านบนเนี่ยมันชี้ขึ้นนะครับ ความหมายของการชี้ขึ้นคือยังไงนะครับนี่นะครับ อันนี้ลักษณะผลกล้วยนะครับ แล้วก็มันงุ้มขึ้นไปด้านบนนะครับ หมายถึงว่าด้านปลายของกล้วยเนี่ยมันชี้ขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ นี่ผลของด้านนี้เนี่ยตัวนี้นะครับคือการชี้ขึ้น ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวให้ดู ฝั่งนี้ก็คือผลกล้วยมันชี้นะครับปึ๊บปึ๊บองศามันยังลงมาข้างล่างอยู่นะครับ มันยังไม่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็มาดูด้านนี้อีกเช่นเดียวกัน นี่เห็นนะครับ องศามันฟืบผลกล้วยนะครับ ชี้ลงมาด้านล่างนะครับ ชี้ลงมาอยู่ยังไม่ชี้ขึ้นเหมือนด้านนี้เห็นไหมครับนี่ อันนี้มันจะชี้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเครือนี้ทั้งเครือเนี่ยด้านบนชี้ขึ้นนะครับ แต่ด้านล่างยังชี้ลงอยู่นะครับ เครือนี้เนี่ยยังไม่เหมาะที่จะทำการห่อนะครับ เหตุผลเพราะอะไรนะครับ เนื่องจากว่าปลายกล้วยเนี่ยมันชี้ลงอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราห่อถุงไปแล้วนะครับ ถุงเนี่ยมันจะไปโดนหรือไปเสียดสีกับบริเวณจุกหรือว่าขั้วของกล้วยนะครับ ด้านนี้นี่พอมันไปโดนหรือเสียดสีนะครับ จะทำให้จุกตัวเนี้ยมันบอดนะครับ หรือว่ามันเสียดสีแล้วก็ทำให้มันเกิดความเสียหายได้นะครับ เพราะถ้ามันชี้ขึ้นไปแล้วเนี่ยเวลาเราห่อนะครับ ถุงมันจะมาโดนด้านข้างตรงนี้แทนนะครับ จะมาโดนด้านข้างตรงนี้แทน มันจะไม่โดนตรงจุกนะครับ อาจจะเสียดสีทำที่จุกทำให้จุกเน่านะครับ เป็นเชื้อรา หรือว่าจุกมีปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะลามนะครับ ลามทำให้กล้วยเนี่ยมีปัญหานะครับ ดังนั้นเราต้องรอให้ปลายลูกกล้วยเนี่ยมันชี้ขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเราห่อแล้วเนี่ยถุงมันจะได้ไม่มาโดนจุก ตรงนี้ทำให้เสียหายนะครับ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของเครือที่ห่อแล้วนะครับ นี่ อันนี้คือเครือที่ห่อแล้วเป็นถุงสีฟ้านะครับ นี่ จะเห็นว่านี่มาดูด้านข้างกันก่อนเลย นี่เห็นไหมครับ ปลายกล้วยมันจะชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ชี้ขึ้นมา เวลาถุงมันมาโดนนะครับ นี่ มันก็จะมาโดนตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่โดนตรงนี้ มันจะไม่โดนปลายกล้วยตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันชี้ขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ เวลาลมพัดนะครับ นี่ หรือว่าเวลามันโดนการเสียดสีมันจะมาโดนตรงด้านข้างนี้แทนนะครับ มันจะไม่เป็นเสียดสีที่จุกนะครับทำให้เป็นแผล แล้วก็พอเป็นแผลปุ๊บจะเป็นเชื้อรานะครับ พอเป็นเชื้อราเนี่ยมันก็จะกินเน่าทำให้ผลเสียนะครับ เดี๋ยวก็จะลามไปทั้งเครือนะครับ ดังนั้นข้อสำคัญเลย ก่อนที่จะห่อต้องตรวจสอบเครือก่อนว่าเครือกล้วยของเรามันชี้ขึ้นหรือไม่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ